สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ คลิปนี้เราก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยรวมในสูตรเม็ดเดียวกันต่อนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ แอดได้ให้แนวทางสูตรเม็ดเดียว เน้นวิ่งรูดสองนะคะ ฟันสองค่ะ ผลปรากฏว่าแนวทางเมื่อวานนี้ ก็เข้านะคะ เข้าสองฮานอยเลยค่ะ เข้าฮานอยเฉพาะกิจก่อนเลยนะคะ บนออกสองห้าแปดล่างออกสามหก เข้าบนตัววิ่งนะคะ เข้าสองมาอยู่หลักร้อยเด้อ ส่วนรูดกับเจาะไม่เข้านะคะ เพราะว่าสองอยู่หลักร้อยนะ ก็จะเข้าแค่วิ่งอย่างเดียวนะคะ แล้วก็เข้าอีกฮานอยหนึ่งนะคะ คือฮานอย vip ค่ะ สามตัวบนออกศูนย์หกสองล่างออกแปดหนึ่ง สองก็มาบนนะคะ ก็เข้าวิ่งรูดก่อนเลยค่ะ ส่วนเจาะเราก็แตกด้วยนะคะ แตกสองหกค่ะ แอดได้เจาะสองหกเอาไว้นะ แต่มันออกตัวกลับนะคะ อ่ะก็ สองก็ยังไม่ปลิวยังไม่หลุดไปไหนนะคะ ก็ยังเข้าดีอยู่เด้อ ยังไงแอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ หากใครตามฮานอยรวมเม็ดเดียวของเมื่อวานนี้นะ อ่ะเรามาต่อฮานอยรวมสูตรเม็ดเดียวของวันนี้กันเลยนะคะ แอดให้แนวทางนะคะ เน้นวิ่งรูดเป็นหลักค่ะ เน้นวิ่งรูดตัวเดียวนะคะ วิ่งรูดห้านะคะ ฟันห้าเด้ออ่ะ เดี๋ยวมาดูเจาะกันนะคะ ทั้งหกชุดมีเลขอะไรกันบ้างนะคะ มีห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด และห้าเก้าค่ะ หกชุดนี้นะคะ ชุดเจาะนะ หากใครชอบชุดเจาะก็อย่าลืมไปกลับบนล่างด้วยนะคะ แต่แอดก็จะเน้นเป็นพิเศษคือให้เน้นวิ่งรูดห้านะคะ เผื่อบางครั้งนะคะ เลขเจาะทั้งหกชุดมันอาจจะไม่เข้าก็ได้นะคะ ก็เลยให้เน้นวิ่งรูดเป็นหลักนะ เออแล้วก็อย่าลืมติดวิ่งบนไว้บ้างนะคะ เผื่อบางทีห้าอาจจะกระเด็นไปอยู่หลักร้อยก็ได้นะคะ อ่ะตามนี้เลยนะคะ ถ้าชอบก็จัดไปนะคะ ไม่ชอบก็ไม่ว่ากันค่ะ เข้ามารับชมเพื่อความบันเทิงกันได้นะ เราไม่จำเป็นต้องเสี่ยงโชคเสมอไปนะคะ แอดก็ขอฝากแนวทางหวยฮานอยรวมสูตรเม็ดเดียว ให้ท่านผู้ชมไว้พิจารณากันอีกทีหนึ่งเนาะ เอ่อส่วนคลิปที่ ที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้นะคะ ก่อนหน้านี้ เอ่อเน้นวิ่งรูดตัวเจาะทั้งสี่ฮานอยอะค่ะนำมาเทียบกับสูตรฮานอยรวมเม็ดเดียวนี้ได้นะคะ อ่าเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ แนวทางในการเสี่ยงโชคหวยฮานอยรวม คือฮานอยเฉพาะกิจฮานอยพิเศษฮานอยปกติ และฮานอย vip ค่ะ ก็แนวทางก็มีเข้ามีหลุดกันได้นะคะ ผิดถูกแอดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะ การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยทุกครั้งเด้อ แอดก็ไม่ขอสนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ อ่ะ เรามารอฟังฟังผลกันนะคะ เย็นนี้นะคะฮานอยรวมเม็ดเดียวเน้นวิ่งรูดห้าฟันห้าของแอดจะมีห้าติดมาบ้างไหม ทั้งสี่ฮานอยเลยค่ะ จะมีติดมาไหม แอดก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะคะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันอีกค่ะ หากท่านผู้ชมท่านใดชอบคลิปนี้แนวทางนี้นะคะ แนวทางหวยฮานอยรวมสูตรเม็ดเดียวนะ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาแอดมีแนวทางเลขเด็ดมาใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดการรับชมกันค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ เน้นย้ำเสมอ แนวทางมีเข้ามีหลุดกันได้นะคะ ไม่มีใครให้แนวทางเข้าทุกวันและหลุดทุกวันได้นะคะ แอดก็ขอฝากช่องด้วยนะคะ ท่านผู้ชมสามารถเข้ามารับชมแนวทางเลขเด็ดของแอดกันได้ทุกวันเลยนะคะ โดยเฉพาะแนวทางหวยฮานอยแอดก็จะมีให้รับชมกันทั้งสองคลิปเลยนะคะ อย่าลืมเข้าไปรับชมสองคลิปเลยนะคะ แอดก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมและติดตามแนวทางเลขเด็ดช่องของแอดกันค่ะ เข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปทักทายกันได้เด้อ แอดก็อ่านทุกคอมเมนต์นะคะ หากว่างก็อาจจะตอบกลับไปนะ ไม่ว่างก็อาจจะกดแค่หัวใจนะ ยังไงก็อย่าว่ากันนะคะ ก็ยังไงก็เรามารุ้นกันเนาะเย็นนี้นะคะ ปังๆกันอีกเนาะ แอดก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ละกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะ สวัสดีค่ะ